Porsche Cayenne คันที่ เจ็ด คันที่ แปด แล้วนะครับที่ผมปั้นมาแต่ห้ามเบื่อเด็ดขาด เพราะว่าแต่ละคันนั้นมีรายละเอียดและมีเรื่องที่เราจะเล่าไม่เหมือนกัน คันนี้เด็ดไม่แพ้คันใดๆครับ เพราะว่ารถเขาวิ่งมาเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโล ท่าน เอฟ ซี นั้นมาใช้บริการปั้นด้วยอาการแรกเลยคือ ขึ้นทางด่วนนะฮะรถติดปุ๊บเหยียบเบรก start stop ทำงานรถดับดับเสร็จปุ๊บข้างหน้าไปเหยียบคันเร่งพับ ไม่ติดครับดับ สไลด์มาฮะซึ่งท่านเจ้าของแจ้งว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นอาการแบบนี้นะฮะเป็นมาหลายครั้งแล้วนานๆเป็นที แต่ที่อยากจะเล่าคือช่วงล่างฮะทำปอร์เช่มากี่คันช่วงล่างไม่ค่อยได้ลุยคันนี้ลุยให้ดูกันว่ามันจะต้องจบราคาเท่าไหร่อ้าวอย่าให้เสียเวลาครับไปสถานีแรกครับไปตรวจสอบที่ Diamond Auto Service พระรามเก้ากัน ของตัวเครื่องนะครับก็รื้อตามสูตรผมเลยเพราะว่าเวลาผมมาไดมอนด์เนี่ยผมจะบอกที่นี่เลยว่าไม่ต้องถามเยอะเห็นหน้าผมยกเครื่องออกอย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะเราอยากจะให้ออกมาเนี่ยชัวร์ที่สุดก็รื้อแล้วเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุยกับช่างกันครับสภาพเป็นไงบ้างครับ
ก็ ข้างใน ตีเลยครับ แต่ภายนอกมันเน่า
มันดูยับเยินมากเลยเปิดฝากระโปรงมาเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ครับ แล้วก็เหมือนข้างหลังเขายิงซิลิโคนมาครับกันน้ำมันมันรั่ว
เอา ยิงซิลิโคนเอาซิลิโคนอุดเลยคือมันรั่วปุ๊บไม่ได้เขาคงไม่อยากรื้อเครื่องมั้ง
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับ
เอาไอ้ซิลิโคนป้ายเลย
ใช่ครับ
โอเคก็ลำบากเราขูดซิลิโคนทิ้ง
ใช่ครับแล้วเรารื้อทำความสะอาดใหม่หมดเลยครับ
แล้วก็ลูกสูบเป็นไงบ้าง
ทุกสุก ก็ปกติดีนะครับอันนี้ใช่
หกหัวไม่มีคอนไม่มี
ใช่ครับเดี๋ยวเรา
เอ่อไม่มีตกสเปคทำความสะอาดใหม่หมด
ใช่ทำความสะอาดใหม่หมดครับ
แหวนรองหัวฉีดยางตีนวาล์ว
เปลี่ยนครับ อันนี้เราเปลี่ยนครับ
เราเปลี่ยนหมดเลยตามสูตรเนาะ
ใช่ตามสูตรครับ เราต้องบดวาล์วให้ครับบดวาล์วใหม่ด้วย
นี่เดี๋ยวเราบดวาล์วเอาแล้วก็ฝาทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวฝ่าเรายิงซ้ายครับ
หมายยิงทรายเอา
ใช่
แล้วนี่ กระเดื่อง
อันนี้ยัง
ปกติดี
ใช่ครับผมปกติครับ
ส่งผลนิดหน่อยแล้วก็ทำความสะอาดนะตามภาษาเครื่อง diesel
ใช่ครับ
แต่ร้านนี้น้ำมันเครื่องมันดูดีใช่ไหม
ใช่ครับ นี่น้ำมันเครื่องอ่าง
เนี่ย ความดันเป็นปกติ
ใช่ครับ diesel ปกติครับ
มีอะไรตื่นเต้นบ้างคันนี้
คันนี้ไม่มันครับ ไม่ค่อยไม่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 ใช่
ไม่เหมือนคันที่แล้ว ตื่นเต้นทุกดอก
คันนู้นโหสุดยอดเลยครับ
ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็เล่าเร็วๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Porsche Cayenne ว่าจะเป็นไฮบริดเป็น diesel เนี่ยผมทำมาหลายๆคันมันก็จะวนเปลี่ยนอยู่คล้ายๆกันหมดโดยเฉพาะคันนี้เนี่ยเป็น diesel ล้วนไม่ใช่ไฮบริดนั้นระบบไฟฟ้าระบบแบตนั้นเราก็สามารถตัดไปได้ทีนี้ในส่วนของที่เราจู่หัวมาตอนต้นคลิปว่าเฮ้ยคันนี้เนี่ยอาการคือไปจอดแล้ว start stop มันดับไปพอยกเบรกแล้วเติมคันเร่งรถไม่สตาร์ทนั้น เบื้องต้นนะฮะที่เราเช็คมาเนี่ยมีจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปแตกต่างจากคันอื่นๆก็คือเซ็นเซอร์เขาเหวี่ยงแต่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเอามาทดสอบขับผมยังไม่เจออาการทางอู่ไดมอนด์เอามาทดสอบขับอยู่สองวันก็ไม่เจออาการแต่จุดที่ผมสังเกตได้เลยคือตอนที่ผมเอามาทดสอบขับเนี่ยแม้เราจะเปิดฟังก์ชัน auto start stop นะฮะตอนผมติดไฟแดงเหยียบเบรกเนี่ยเครื่องไม่ดับเฮ้ยมาแปลกแค่ถ้าเจ้าของคือดับแล้วดับไปเลยของผมคือเขาไม่ดับเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณอีก สองสาม วัน ซึ่งอาการนี้เนี่ยเท่าที่อู่ไดมอนด์เขาแจ้งผมมาเนี่ยเขาบอกหลักๆจะเกิดจากสองสาเหตุหนึ่งคือตัวแบตเตอรี่อ่อนพอแบตเตอรี่อ่อนเนี่ยระบบมันไม่ตัดไปหรือว่าตัดไปแล้วมันไปเลยมันไม่ตัดกลับสองก็คือมอเตอร์สตาร์ทซึ่งทำหน้าที่ตามชื่อเขาเลยครับคอยสตาร์ทรถกลับมาให้เราทีนี้อันดับแรกเลยเนี่ยเราเช็คแบตเตอรี่แล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยปีค่อนข้างเก่า เช็คโวลต์แล้วเนี่ยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนักก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปก่อนแบตเตอรี่หนึ่งร้อยห้าแอมป์นะครับเป็นแบบ เอ จี เอ็ม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเปลี่ยนเสร็จแล้วเอากลับมาขับทดสอบก็รู้สึกว่าเหมือนเขาก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นักตัดสินใจเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทไปอีกหนึ่งตัวมอเตอร์สตาร์ทเลือกใช้เป็นงานเทียบ after market นะครับเรียกว่า after market นะครับไม่ใช่ โอ อี เอ็ม เพราะ โอ อี เอ็ม คือ Denso ตัดสินใจเลือกเป็นของ after market แบรนด์เยอรมันยี่ห้อไรเด็กที่ราคา สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทซึ่งตรงนี้ทางอู่ไดมอนด์บอกว่าเปลี่ยนไปหลายคันและคุณภาพใช้ได้ตอนนี้ผมขับทดสอบเนี่ยรถติดไฟแดงเหยียบเบรกรถดับแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ทดสอบขับหลังจากนั้นมาอีกประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ยก็ยังไม่เจออาการที่ดับแล้วดับไปเลยอีกก็คิดว่าน่าจะจบทั้งนี้เนี่ยขอออกตัวก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยไออาการที่ดับสไลด์มาเนี่ยถึงอู่ไดมอนด์ปุ๊บนะฮะสามารถสตาร์ทและขับลงมาได้เฉยเลยนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งขับขึ้นห้อยซ่อมเป็นเบ็ดเสร็จขับคือขับได้ตลอดมันยังไม่เคยดับคามือพวกผมเลยนะฮะแล้วก็เท่าที่เสียบคอมเบื้องต้นหลังจากลงจากสไลด์สไลด์มาเนี่ยก็เสียบคอมเลยนะครับอยากรู้ว่าเป็นอะไรดับเนี่ย ไม่มี fault code ใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยที่เราเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทไปเนี่ยเป็นการคะเนนะครับก็ไม่รู้ว่าจบจริงจบไม่จริงมอเตอร์สตาร์ทเดิมก็เลยเก็บไปให้ท่านเจ้าของไว้หลังรถ ในส่วนของเครื่องยนต์รื้อประกอบใหม่เช็คปะเก็นรอบตัวเครื่องเปลี่ยนปะเก็นฝาสูบเปลี่ยนปะเก็นฝาครอบแหวนรองหัวฉีด O-ring ข้อเข้าหัวฉีดซีลหน้าเครื่องซีลท้ายเครื่องตัวที่อู่เก่าเขายิงซิลิโคนมานั่นแหละครับต้องเปลี่ยนใหม่ฝาปิดข้างเครื่องซีลท้อเกียร์เปลี่ยนสายพานยิงทรายประกอบใหม่และ reset ของเหลวทั้งหมดนั้นจบไปเพียง สองแสนสามร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง อ้าวทีนี้ในส่วนของปัญหาที่สไลด์มาจบไปหนึ่งอีกหนึ่งปัญหาที่ท่านเจ้าของรถบอกเลยว่าขับแล้วมันล่อนๆแปลกๆแล้วผมเช็คเบื้องต้นเนี่ยคันนี้ชุดถุงลมคู่หน้านั้นเริ่มรั่วเริ่มมีอาการซึมให้เห็นแล้วก็ตัวรถนั้นเวลาขับช้าๆเบาๆรถมีการให้ตัวนั้นมีเสียงออดแอดออดแอดออดแอดแน่เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องถุงลมกันดีกว่านะครับขั้นแรกคือเบิกแท้
แท้ใช่ครับ
แท้เท่าไหร่ ตัวละ
โอ้ตัวละแสนกว่าใช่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 
นะใช่ไหมแสนกว่า
ใช่ครับ
option ที่สองก็คือระเบิด bilstein
ใช่
ตัวหนึ่งประมาณห้าหมื่นกว่าบาท ก็เลย มี option ที่สามก็คือ
โอเอ็ม
โอ อี เอ็ม เปลี่ยนแต่ถุง
ใช่ครับ
ซึ่งในกรณีที่ตัวโช้คอัพไม่เสียถูกไหมไม่รั่วไม่ซึมไฟฟ้าทำงานได้ปกติ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเปลี่ยนถุงลมเอา
ไอการเปลี่ยนถุงลมเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างมา
ก็ต้องตัดสายไฟพี่ตัดสายไฟแล้วก็ทับแล้วก็เปลี่ยนเอาถุงเก่าออกถุงใหม่
คือมันต้องตัดตัดตรงนี้ออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึงจะปลดหัวได้ปลดหัวลมได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลดเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่
ใช่ครับ
ทีนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่ตัดสายไฟออกไม่ได้แต่รูรูใหญ่อยู่นะ
ไม่ออกพี่ ไม่ได้พี่มันติด
อ๋อมันติดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือต้องตัดตรงนี้ออก
ใช่ครับแล้วก็เชื่อมให้ใหม่ทำให้ใหม่
แล้วก็เปลี่ยนถุงที่มันรั่ว
ใช่ครับ
กรณีที่โช้คไม่แตกโช้คไม่เสียก็
ใช่ครับโช้คไม่เสีย
ยึดก็คือมันเป็นน็อตขันหรือว่าเป็นอัดอัดบูท
ยึดน็อตน็อตขันปกติเลยพี่
น็อตขันปกติเลยแล้วก็มาต่อสายไฟที่เมื่อกี้ตัดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยนพวกยางกันแทกข้างในมันครับ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เปลี่ยนยางกระแทกในใหม่
ใช่ครับ
เรียกว่ามีชุดสวิตช์มาให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น S-Class สองสองหนึ่งที่เราทำประจำเนี่ย การสังเกตดูไม่ยากเลยว่าโช้คอัพเสียหรือยังหรือว่าจะเสียเมื่อไหร่นะฮะก็คือตัวปลอกยางกันฝุ่นเนี่ยมันจะขาดพอขาดเนี่ยเราจะเห็นตัวถุงลมที่มันเอ่อ โป๊ะๆอยู่อันนั้นก็คือใกล้ขาดแล้วส่วนของ Porsche Cayenne เนี่ย ปลอกยางกันฝุ่นทนมากๆนะฮะไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่าดังนั้นเนี่ยเราจะต้องรอครับ รอให้รถนั้นทรุดอย่างเดียว แล้วก็จุดที่มันรั่วนะฮะมันจะชอบรั่วตามตะเข็บนี้ครับตะเข็บนี้ฮะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆจะประเมินจากปีหรือจากไมล์เนี่ยก็พอได้แต่ที่ผมปั้นมันเนี่ยคันนี้เป็นคันที่หกหรือคันที่เจ็ดไม่แน่ใจ คือบางคันวิ่งแสนห้าแสนสี่เนี่ยถุงลมยังไม่ไปบางคันหกเจ็ดหมื่นที่เอามาปั้นเนี่ยถุงลมเปลี่ยนเป็นของจีนแล้วอันนี้ก็เลยต้องบอกว่าตอบค่อนข้างยากซึ่งในตลาดถึงสุดก็จะมีเยอะยี่ห้อ
หลายยี่ห้อ
มากๆนะครับแต่ที่ไดมอนด์เลือกใช้ยี่ห้อนี้
ใช่ใช่ เขารับประกันปีหนึ่งครับ
อ๋อปีนึงเลยใช่ไหมก็สบายใจคนใช้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่จำกัดระยะทาง
ส่วนใช้แล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาลองขับแล้วมันเล่าให้ฟัง ในส่วนของช่วงล่างนะฮะเปลี่ยนถุงลมไปสี่ลูกหน้าหลังเลยราคาเท่ากันลูกละ สองหมื่นแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ซึ่งราคาดูมีเศษแปลกๆเพราะว่าผมได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางอู่ไดมอนด์เสร็จแล้วก็เปลี่ยน O-ring ถุงลมทั้งสี่อันเปลี่ยนบูชกันโคลงหลังซ้ายขวาลูกหมากกันโคลงหลังซ้ายขวารวมค่าบริการนั้นจบไปเพียง หนึ่งแส เก้าพันหกร้อยสี่สิบ บาท เท่านั้นเอง ถือว่าไม่ได้แพงนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านไปโดนบางอู่เนี่ยเฉพาะปีกนกครับผมเห็นบิลมาแล้วนะครับ อันละ ห้าหมื่นหกพัน บาท โดนไปคู่หนึ่งอ่ะแสนกว่าบาท อันนี้เปลี่ยนถุงลม แต่จริงๆก็เทียบไม่ได้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำปีกนก แต่ว่าถุงลม สี่ ลูกเนี่ยรวมกับ O-ring ประมาณ แปดหมื่นกว่าบาท ตัวลูกหมากคันนี้แม้จะไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูคันอื่นๆมาเนี่ยลูกหมากปีกนกลูกหมากกันโคลงเนี่ยผมเปลี่ยนตัวหนึ่ง ห้าพัน กว่า หกพัน กว่า ยังไม่มีชิ้นไหนเกินหมื่นบาท รวมไปถึงคันนี้เนี่ยบูชยางกันโคลงหลังคู่หนึ่งซ้ายขวาเนี่ย ห้าพัน กว่าบาทเอง ช่วงล่าง Porsche Cayenne ไม่ได้แพงครับ เพื่อนๆมี option ตั้งแต่ใช้ตานกนะครับ Lemförder ไม่ต้องเบิกแท้ก็ได้ เพราะอย่าง Lemförder เนี่ยผมมองว่าเป็น โอ อี เอ็ม เยอรมันที่คุณภาพได้มาตรฐาน ย้ำนะครับว่านกแท้นะครับ หลายๆคนเคยถามนะว่าของปลอมดูอย่างไรได้บ้าง อธิบายยากครับ เอาเป็นว่าท่านเลือกเปลี่ยนกับอู่ที่ท่านไว้ใจอู่ที่รักษาชื่อเสียง โดยการไม่มั่วของนั้น ท่านก็น่าจะได้ของแท้ไม่โดนหลอก ก็ต้องบอกเลยครับว่าผมลองรถมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คแท้เดิมทั้ง สี่ ต้น หรือว่าโช้คจีน สี่ ต้น แล้วก็โช้คอัพ Bilstein ใหม่ทั้ง สี่ ต้น บอกเลยครับว่าแน่นอนครับแท้ feeling จบที่สุดดีที่สุด คุณจะได้ศักยภาพและสมรรถนะและการเก็บเสียง ความเรียกว่าหรูซิ่งของ Porsche Cayenne ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Bilstein ครับแน่นอนครับเป็น โอ อี เอ็ม ระดับมาตรฐานเยอรมันที่ส่งให้ Porsche ก็จะได้ feel ที่ค่อนข้างคล้ายของแท้เดิมติดรถที่สุด ส่วนการเปลี่ยนเฉพาะถุงเนี่ย อันนี้เป็นถุงยี่ห้อที่ทางไดมอนด์ก็เลือกใช้นะครับ โดยรวมต้องบอกว่าเฮ้ยทำได้ดีแบบถ้าเกิดไปเปลี่ยนเป็นโช้คอัพจีนสี่ต้นเนี่ย อันนั้น ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าบอกเลยว่า feeling ไม่ผ่านอ่ะ ขับแล้วมันคุ้งข้างคุ้งกั้งเก็บรอยต่อก็ไม่ดี คือขับช้าก็ไม่โอเค ขับเร็วก็ไม่มั่นใจนะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่โช้คอัพไม่ทันได้เสีย หรือว่าต้องการจำกัด budget เนี่ยการเปลี่ยนแต่ถุงที่ไดมอนด์อย่างที่ผมทำกับคันนี้เนี่ยก็เป็นอีก option หนึ่งที่ก็น่าสนใจ บางจังหวะ หลุมหรือว่าลูก ลูกคลื่นบนถนนเนี่ยบางไซส์เนี่ยเขาเก็บได้ไม่หมด ไม่เหมือนของแท้หรือของ Bilstein ที่เก็บได้ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับพูดถึงหลุมกับตัว ลูกระนาดนะครับ แน่นอนครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดท่านสามารถทำได้ ถ้าเกิดท่านมี budget และพร้อมเนี่ยโช้คอัพถุงลมนั้นแนะนำเปลี่ยนเป็น Bilstein ดีกว่า ต่อให้ท่านไม่รั่วไม่ซึม แต่ด้วยอายุของรถด้วยไมล์ที่วิ่งมาเนี่ยท่านวิ่งมาแสนกิโลรถสิบปีเนี่ยต่อให้มันไม่ซึมแต่ว่าไม่เหมือนเดิม หลายๆคนเรียกว่าโช้คย้วยนั่นเอง ซึ่งการเปลี่ยนแต่ถุงลมนั้นไม่ได้สามารถทำให้ตัวโช้คอัพนั้นกลับมาทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนป้ายแดง อยากได้ feel ป้ายแดง แท้ หรือ Bilstein ส่วนใครที่สนใจ Bilstein ก็ติดต่อทางเพจ Bilstein Thailand ดูครับ สอบถามราคาสอบถามสต็อกกันดู ว่าปัจจุบันนั้นเท่าไหร่แล้วมีโปรโมชั่นหรือเปล่า จากนั้นก็มาเก็บงานแอร์ด้วยการรื้อคอนโซลออกมาเช็คดูว่าฟองน้ำด้านในนั้นเสื่อมเสียหรือไม่เพราะว่าตัวนี้จะมีอาการพอฟองน้ำมันเสื่อมขับขับไปจะมีฟองน้ำปลิวออกจากช่องแอร์ซึ่งคันที่แล้วคลิปเก่าเคยรื้อและเล่าในรายละเอียดไปแล้วนะครับใครสนใจไปดูคลิปเก่าได้คลิปนี้ขอเล่าแบบเร็วๆว่าเรารื้อออกมาเช็คระบบทั้งหมดว่าทำงานเป็นปกติดีเปลี่ยนฟองน้ำช่องแอร์แต่ไฮไลท์ของคันนี้ก็คือว่าตัวปรับช่องแอร์ด้านหน้าทั้งสี่ช่องนั้นไม่มีเลยสักอันเดียวนะฮะอันนี้แก้ไขด้วยการสั่งมือปรับช่องแอร์จากเว็บพี่จีนมานะฮะอันละไม่กี่ร้อยบาททั้งสี่อันแล้วเขาฝากช่างช่วยประกอบให้ เบ็ดเสร็จงานแอร์นั้นจบไปเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ส่วนของตัวถังนะครับคันนี้เนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยฮะเรามีแค่เปลี่ยนยางขอบไฟหน้าเท่านั้นเองโดยยางขอบไฟหน้านั้นยังคงราคาเดิมครับที่คู่หนึ่ง สามพันแปดร้อย บาทเป็นงานเทียบพี่จีนนะฮะซึ่งผมมองว่าใช้งานได้ดีเพราะว่าฟังก์ชันเขามีแค่กันตัวไฟนั้นไปเบียดกับตัวถังเท่านั้นเองครับไม่ได้กันน้ำอะไรทั้งสิ้น ในส่วนของล้อทั้งสี่วงนะฮะมีร่องรอยการใช้งานเขานำไป restore ปัดเงาทำสีใหม่ทั้งสี่วงในราคา แปดพัน บาท แล้วก็นอกจากไฟหน้าแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของฟิล์มที่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับโดยเฉพาะด้านหลัง เนี่ยไม่ไหวนะฟิล์ม ทั้งขาดแล้วก็ตรงนี้ย่นหมดแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยย่นมากเลย หมดสภาพนะครับ จัดการลอกฟิล์มเก่าเปลี่ยนฟิล์มใหม่ รอบคัน แปดสิบ บานหน้า หกสิบ นะฮะยังคงใช้บริการคุณนก Star Station ที่แยกเหม่งจ่ายเหมือนเคยครับค่าฟิล์มใหม่รวมกับค่าลอกฟิล์มเก่าจบไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ราคาเดิม ภายในนั้นผ่านการใช้งานมาตามปกติภายในสีดำนั้นดูแล้วไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นักเบาะคนขับที่ขึ้นลงบ่อยๆนั้นปีกเบาะที่นั่งเนี่ยมีอาการขาดเรียบร้อยคันนี้ผมไปใช้บริการกับพี่ดินครับอุดมการช่างกรุงเทพกรีฑาซอยแปดที่คอยช่วยแก้ไขแผงประตูปอร์เช่ในทุกๆคันที่ผมปั้นไป นี่นะที่มันฉีกใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนแค่ไหนพี่ เปลี่ยนชิ้นนี้
อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ไปเลยเงี้ยบืด
ต่อชิ้นนี้เลยใช่ไหมชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ค่อนมาถึงตรงนี้ตะเข็บนี้
บืด
นี่ตะเข็บนี้ก็เปลี่ยนท่อนนี้เอา โอเคเดี๋ยวที่เหลือไปฟอก แล้วก็ตรงนี้พี่แมว เนี่ยมันยังไม่อ้าพี่ แต่เราแก้ได้ปะ แผงประตูด้านข้างที่เคยทำไปในคันอื่นๆ คันนี้เนี่ยเหมือนเคยทำมาแล้วนะฮะ แต่ว่ามันเริ่มมีอาการจะอ้า ก็จัดการให้ทางพี่ดินนั้นรื้อประตูทั้งสี่บานออกมาซีลขอบใหม่ ป้องกันไม่ให้เขาอ้าในอนาคต เรามาดูรถกลางแดดนี่โคตรร้อนเลย และพอเรารื้อออกมาเนี่ยก็เห็นเลยว่าน่าจะเคยรื้อมาจริงๆตามคาด เพราะว่ากิ๊บล็อกแผงประตูนั้นมีไม่ครบ ขาดไปหลายตัว ตรงนี้ก็จัดการซีลขอบใหม่ แล้วหากิ๊บมาประกอบกับคืนให้เรียบร้อย ตัวเบาะคนขับที่ขาดมาก็เย็บเปลี่ยนเฉพาะปีกไป พอเสร็จแล้วนะฮะ ผมนำไปฟอกที่ บี Clean กรุงเทพกรีฑาฟอกเพื่อดูหน้างานทั้งหมด จากนั้นก็ให้ Leather Recovery พระรามสามซอยสิบสองนั้น มาจัดการพ่นสีสูตรน้ำไล่เก็บภายในตั้งแต่เบาะคู่หน้าทั้งสองตัว แม้ว่าตัวเบาะคนขับนั้นเราจะเย็บมาแล้ว แต่ตัวที่เราไม่ได้เย็บนั้นก็มีสภาพทรุดโทรมก็ไล่เก็บใหม่ทั้งหมด รวมถึงพวงมาลัยก็จัดการเก็บให้ใหม่เอี่ยม โดยเฉพาะจุดที่เป็นมือจับและแผงข้างที่มีรอยเล็บ รอยเฟด รอยถลอกจากการใช้งาน ซึ่งงานเก็บสีนั้นจบไปเพียง หกพัน บาท ทำให้การเก็บภายในทั้งสองอู่นั้นจบรวมไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ บาท เท่านั้นเอง ทีนี้เราก็ได้ภายในที่ใหม่สวยน่าใช้ จากนั้นก็นำรถไปทำ car detailing เริ่มจากการขัดไฟหน้าให้เรียบร้อยทั้งไฟหน้าตัวไฟใหญ่ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ในกันชน ซักพรม อบร้อน ตีฟู ส่วนเบาะจุดไหนที่พ่นสีมาก็ปล่อยไปจุดไหนที่ไม่ได้พ่นก็จัดการฟอกทำความสะอาดให้เรียบร้อย ล้างห้องเครื่องฟอกฝาท้าย ขัดสี ลบรอย ชักเงา เป็นอันจบพิธี เบ็ดเสร็จจบไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งจุดนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ละคันนั้นขึ้นอยู่กับท่าน เอฟ ซี ว่าจะให้ผมเก็บ car detailing จุดไหนและมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้จำเป็นจะต้องเก็บทุกจุดในทุกๆคัน แต่สำหรับผมนั้นผมมองว่าการทำ Final Touch แบบนี้นั้น รถเราจะได้กลับมาใหม่ สวย สะอาด แล้วก็ที่สำคัญภายในหอม นั่งแล้วสบายตัวสบายใจครับ คันนี้นั้นใช้เวลาไปประมาณ สอง เดือนเศษๆเพราะว่าเราใช้เวลามากในการตรวจสอบ และหาปัญหาของการที่รถดับและสตาร์ทไม่ติดก็ค่อยๆไล่เก็บไปจนเสร็จ เบ็ดเสร็จคันนี้นั้นปั้นไปฉ่ำฉ่ำจริงๆนะฮะ จบไปเนี่ย ซ่อมเครื่องเก็บงานทั้งหมดทำช่วงล่าง service แอร์เปลี่ยนยางไฟหน้าซ่อมล้อเปลี่ยนฟิล์มทำภายในแล้วเก็บ car detailing นั้นจบไปทั้งสิ้น สี่แสนแปดพัน กับ เก้าร้อยสี่ บาท เป็นไงบ้างครับคันนี้ปั้นไปฉ่ำเลยฮะสี่แสนกว่า แต่บอกเลยครับว่าพอเราย่อยออกมาเป็นส่วนๆเนี่ยซ่อมนะฮะแต่ละคันแต่ละคันที่ผมซ่อมมาเนี่ยยกเครื่องประกอบใหม่ว่าจะเป็น diesel ว่าจะเป็นไฮบริดเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนบวกลบ อาจจะขึ้นไปถึง สองแสนสอง สองแสนสาม ถ้าเกิดแหวนลูกสูบคุณหลวมแต่ถ้าเกิดแหวนลูกสูบไม่เป็นไรเนี่ยที่เรา service ชุดน้ำ service รั่วซึมรอบเครื่องเช็คทั้งหมดในแบบที่เราชอบทำกันเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสน ถือว่าไม่ได้แรงมากนัก จุดที่สองที่หลายๆคนห่วงก็คือตัวช่วงล่าง ช่วงล่างนี่ย่อยออกมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนถุงลมสี่ต้น เปลี่ยนลูกหมากกันโครงหลังจบไปแสนก็อีก เก้าพัน กว่าบาททำให้การซ่อมคาเยนที่เป็นถุงลมนั้นไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป แต่เหมือนที่ผมบอกไว้ครับ ถ้าเกิดไหวเปลี่ยนโช้ค bilstein ท่านจะได้ศักยภาพได้สมรรถนะที่เป็นปอร์เช่แบบเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนคลิปนี้ก็หมอจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคาเยน หรือว่ามีคาเยนอยู่ในครอบครอง หรือดูเพื่อความสะใจในการปั้นสายสดิตของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับมาดูกันว่าผมจะเอาอะไรมาป้ายยาหรือว่าจะเอาอะไรมาปั้นให้ดูอีกนะครับ ไปละ สวัสดี บาย